ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า
หลังจากสองเดือนผ่านมา
มื้อนี้ก็วันที่หกมิถุนาสองห้าหกสาม
เออเนาะสองเดือนหกมื้อเนาะ
สองเดือนกับหกวันค่ะข้าวโพด
ข้าวโพดก็เก็บเกี่ยวแล้ว
ข้าวโพดเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ พันธุ์ใหญ่ ลูกใหญ่โตโตว่าใช่ ลูกใหญ่โตโต
โอ้ได้ชักกระดองเอาเบือนค่ะ
ปุ่นซักกระดองเอาค่ะ โอ
นี่นะ
้ยสูงขนาด
ตอนนี้เป็น
เฮาเป็นหุ่นเตี้ยไปเลยเฮา
ตอนนี้เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ซุปเปอร์ข้าวเหนียวซุปเปอร์คือ
ข้าวเหนียวซูเปอร์
ข้าวเหนียวใหญ่เดี๋ยวเราจะไปเก็บตัวนั้นอันราชินีทับทิมสยาม เดี๋ยวเดี๋ยว
ราชินีทับทิมสยาม
แกะให้ดูก่อนนะคะว่าของเราฝักโตเต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่ค่ะสวยค่ะ
คุณ โอ้
สวยมากเลย วันนี้ออกวันแรกค่ะ
เก็บเกี่ยววันแรก
โอ้สวยสวยสวยสุดยอดเลย
สวยๆดิ
สมกับที่
รอคอยมา
<laughs> รอคอยค่ะมีแต่คน
สองเดือนหกวัน
ฮักระบอมักซรีหันฮักระบอมักซรี
สองเดือนหกวันสองเดือนหกวัน
นี่หักแล้วนะคะ
ก็ฟักใหญ่ทั้งคุณละ
ฝักใหญ่อีหลี
คุณละ
เอาเอาแนวมาอีกมัน
แม่น
เอาแนวมาอีก เอาค่อยเอา หาฮักอันที่มันแก่ๆนี่ไงนี่ไง
แก่ๆสิ โอ้
ถ้ามันจะแก่จะอันนี้ลายมันจะออกเป็นจุดสีม่วงม่วง
มันจะเป็นสีม่วงๆสิ
เนี่ยสังเกตดู
เออ คุณละโอ้ใหญ่
นี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
บิ๊กบิ๊ก
เดี๋ยวเอาไปใส่กระสอบก่อนมันเต็มแล้ว
โอ้ เอาตอนนี้แก่แล้วนี่ แก่จนเหลืองแล้ว สองวัน สองเดือนกับอีกหกวันเห็นไหมสูงขนาดตรงข้าวโพด ผลผลิตได้เก็บเกี่ยวสองเดือนหกวัน ต้นมันดี
ต้นมัน ต้นมันกันแล้วก็จะมา
จะตัดเอาไปให้วัว
ไปให้งัว
โอ้ตัดเอาให้วัว
ใช่มันจะมีวิตามินสูง
วิตามินสูงเลย วัวกินเนาะ
ตายแล้วไอ้แต่ที่ลากออกไปได้มันเป็นกระสอบ ปกติอันนั้นมันมันสามสิบห้าสี่สิบเลย
หน่วยหนึ่งค่ะวะ ราชินีทับทิมสยาม
เออเรายังไม่เก็บอุ้ยตัวนี้ยังมาออกลายค่ะแต่ว่ามันก็
งาม
เต็มฟักกันเลยเห็นไหม
โอ้
สวยสวยมากเลยเออนี่นี่นี่มันลายจุดอยู่ข้างล่างเนี่ย
เออลายจุดโอ้มันมีลายจุดนี้
นี่นี่นี่ แม่นี่
แสดงว่าแก่เต็มที่
ตัวนี้สุดยอดแล้วของอันบรรดาอัน
สุดยอด ข้าวโพด
ข้าวโพด แต่มื้อนี้คนอันมาเก็บแล้วลืมหมวกค่ะพี่น้อง คลายขนาด
ลืมหมวก คนถ่ายกันลืมหมวก ว่าสิบ่ได้เข้าป่าสลีนี่แหละก็เลยบ่ได้เอาหมวก
ต้องหาย้อนเอาอันที่เรา
มาหาเก็บผัก
เจอๆนี่ยังบ่เก็บค่ะ
เก็บผักมาอึโอ้
นี่ยังบ่เก็บ
ย
ใส่ใหญ่ฮะ
โอ้ย นะ
เบอร์ใหญ่เลย
นี่แต่ผักใหญ่ๆนะ ผักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จงภูมิใจในงานที่ทำ ทำลงมือทำลงมือเอ็ด
คิดแล้วก็ทำ
คิดแล้วก็ทำ
มโนมโนตลอด
มมโนค่ะบ่ได้เนาะ
มีแต่มโน
มื้อนั้นเด้อมื้อนี้เด้อบ่ได้เด้อ ต้องลงมือเอ็ด
มโนซีเอสอัน
ต้องลงมือเอ็ด
โอ้โห
โอ้ย
ตัวนี้สุดยอดเลย
สุดยอดใหญ่ขนาดเอาไปเอาไปหนึ่งไปตัวมันได้สิค่ะ
ดีนะคุณ คุณหนูยังไม่มากิน
เออ ขอเชิญหนีนะคุณ หนูหนูทั้งหลายไม่ต้องมายุ่ง
คุณหนูกินเรื่องฟังก่อน
<laughs>
อันนี้มันเป็นอะไรโอ้ย ก็มั่นใจ เอาแต่อันที่มั่นใจ
โอ้มื้อนี้สิพาเลาะป่าอันข้าวโพดค่ะ เห็นแน่บ่เห็นแน่ก็ไปแล้วค่ะ เลาะนำกันค่ะ บรรยากาศ มาเก็บข้าวโพดนำกันนะคะสวนข้าวโพด บ่ได้พาไปอันไปเลาะควายกันพากันมาเลาะสวนข้าวโพด
ตัวนี้บอก
สูงขนาดได้ข้าวโพดตัวนี้
อันนั้นคนเก็บกับโบเซียนบันไดเลยค่ะ
สูงสูง คนเก็บก็บ่ได้เซียนติ
ข้าวโพด เออปลูก
บ่ได้ไปเอาคนเซียนมาเก็บเนาะ
ปลูกครั้งแรกได้นี่ค่ะ
ปลูกครั้งแรก
ปลูกครั้งแรก
ปลูกครั้งแรกแล้วการเก็บครั้งแรกว่าอันเอาเก็บแบบใดเนาะ ที่ว่าเพิ่นจะเอาคนเซียนมาเก็บโอ
เพิ่นยังบอ้กมาเบิ่งให้เราลงมือเอง
ลงมือเอง มีคนตรวจสอบว่าพ่อเก็บหรือยังบ่พ่อเก็บนะ
คิว ซี
ซูซี่เก็บดิ
คิวซียังมาตรวจสอบเลย
โอ้
เออเขาต้องซื้อถุงมาใส่
ซูซี่ อืม
ตรงนี้ว่ามันสิบ่ได้แล้วเนาะมันแห้งนะ
แม่น
น้ำบ่ฮ้อ
น้ำมาห้อยมึงหางามนะหันดิ
พอพออยู่มีฝน ฝนตกมากก็ได้เก็บอยู่เด้
เออ ฝนตกมาก็ได้เก็บอยู่สิ ดอนนั้นคืออุบาทแหละ คุณอาดอนนะ คือหกเลยดอนนะคุณนะ
หืม
ที่ขนาดเลยที่จิตเลย
งาม จะแต่งอีกนะ
มันงาม มันสวยดินี่แต่พักยังไงนะ นั่นก็ไม่ได้เอาถังตัวนั้นมาสัน
เดี๋ยวเขาเอาไปกองไว้ให้
เออมาอีกกองข้างนอกนี่
เออ
กำลังเก็บนะคะ
สุดยอดเลย
แต่พักใหญ่ๆ
ได้ได้เดี๋ยวใส่ถุงสามบาทหรือสี่สิบบาท
ได้เลยจิ
อืมไม่ของ
พอดี เอาใหม่ๆสดๆนี่
กินสดๆใหม่ๆคนกรุงเทพบ่มีสิทธิ์กินสดเด้
อ่า
เพราะว่าเพื่อที่ไปเนาะ
เพื่อสิเพื่อสิไปฮอตดิ
ว่าตัวนี้มันคืองาม เต็มเบิดเนาะ
เออ งามมากเลย
เต็มเต็ม พันนี้เป็นตาเก็บไว้อยู่
เออ
แต่ว่า บ่ฮู้ว่ามันเก็บพันใดอยู่บ่
บ่หรือให้เฮาไปซื้อกระป๋องคือเก่าบ่
อืมต้องซื้ออีก
โอ้ดอนใหญ่ขนาดยาวๆสูงๆดอนนี้หนาปึ๊ดเลย
ถ้าเก็บได้ก็ดีเลย เต็มแล้วค่ะพี่น้องเอาไปกินเท่กันเนอะ
เต็มแล้วเลย ลก
ไปเทให้หน่อย
อันนี้ถี่ขนาดเลยคุณ
คอยออก
ถี่อยู่ห่างฟักมันขนาดไหนมีฟักผู
ที่ที่กะฟักละ
ฟักผูต้นเลย มีฟักทุกต้นมีฟักทุกต้นเลยถี่กัน นะ ถ่วมเขาคน คนเป็นอันเป็นเตี้ยไปเลย ข้าวโพดสูงนะ
พอน้ำคล่อง
ฮะ น้ำลงมาทันเลย เดี๋ยว ขนาดว่าทีนะ มันยังเป็นถั่วเลยเด้
ที่ว่ามันสิบ่ขึ้นเด้
แม่นที่ว่าสิบ่ขึ้นนะ
จะได้บุกเข้าป่าได้บ่ได้
เออ
มันเด้ ทางนี้แล้วมัน
โอ้สะออนมักซลี่ขนาด
อันนี้ก็แก่เลย
บ้านพระเจ้าเอิ้นหยังบ้านท่าข่อยเอิ้นมักซลี่บ้านท่าข่อย บ้านพระเจ้า
โทษค่ะ
บ้านพระเจ้าเอิ้นข้าวโพดบ่
โทษค่ะ
ข้าวโพดสาลี ถ้าข่อยเอิ้นมักซลี่
อันนี้แหละมันแก่แท้ๆเลย
แก่แท้เลยบ่
แก่ค่ะ
โอ้
บ่แม่นว่าอ่อนแน่แก่แน่นะ
อ่า
เอามันเต็มที่เลย
เอาเต็มที่
เต็มที่มา
ไม่ว่าบ่ให้คนตีเลยว่าโอ้เอามักซลี่อ่อนแท้เอามักซลี่แก่แท้เนาะ ให้ว่าให้กินได้เนี่ยโอเคให้เขาถามหาเลยเด้ ถามหาเลย ถามหาข้าวโพดเลย เห็นเท่ากัน
เพราะว่า คุณหนูกินเยอะนะ
หกขนาดเห็นเท่ากันเลย
มองพวกพวกหนูหนู
เอ๊ะเอาออกเลย
สอง
เดี๋ยวมันมากินก่อน
ดะสามอัน
โอ้ ปลาหกขนาดอัน
กินแบบ มันกับอย่างอาหารง่ายปานใดเนาะมันที
เออ มันถี่เพราะหมองเป็นอย่างที่จุ้มจุ้มใส่กันเนี่ย บอกว่าที่แรกหวานบ่ออกเอามาซับใส่อีก วันนี้มันก็เลยถี่ค่ะ ว่ามันบ่ออกนะปลูก ปลูกใส่แดดเลย ตอนเดือนเมษาเนาะ ปลูกเดือนเมษาก็ได้กินเดือนมิถุนา เมษา นะ อันนี้ก็อันทางป่าไปพร้อม ฉันเข้าไปบ่ได้มันหก <laughs> รกมากโอ้ โอ้โห ผ่านตา โอ้ยสูงกว่าคนโห
ได้หมดอยู่
ฮะ
ได้หมดอยู่ห้างไหมแต่นั่นหนูเสียม
ยังวะ ได้หมอนอยู่โหติ
เนี่ยน้ำมือจ้ะ
นี่บ่
อืม มีกินบ่
หักก่อนนะคะ หักได้บ่ หนูกิน หักก่อน
มีกินก็
โอ้
มีกินก็ไปให้เจ้าของ
เจ้าของกิน
แกงงามๆก็ขายเลย ตามทาง
คุณนะใหญ่ขนาดคุณนะ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
เก็บไปแล้วค่ะคุณน้อง
ใหญ่ใหญ่
เอาไปไว้
ใหญ่ใหญ่
ข้าวเก็บไปเลย
เนาะ ปานว่าอันอันอันนั้น ที่จังหน่อยมันสิแก่สิกินสิบ่แซ่บ
ทยอยเก็บคนหูจ้ามาเก็บสองมือนะ
โอ้บ่
เออเก็บสองมือก็เบิด
โอ้ แฟนคือเลยบ่
แต่ว่าแต่โอ้ยคงคอยหันเอาออกมือเดียวแปดกระสอบ
โอ้
ตอนนี้นะ เพราะว่าฟ้า มึงจะเก็บมัสลีอ่อนแท้ติ
อ่า
ตั้งแล้วเพราะว่ามันแก่กว่าจะเก็บเบิดเลยติสนะ
เออเออ
มันก็มีอ่อนมีแก่นะตอน
อ่า
ที่เล็ก
คุณนะสูงขนาดเลยคุณนะหกขนาด อุบาทคุณนะ
ๆอ่อนไป
หัวหัวเลย
จนหาบ่เห็น
หาเห็นเขาฟักเลย อันนี้ก็ได้นะอันเนี้ย
เออ จากมันแบบเหลืองๆ
เอา แบตเบิดเลยติ เอาคือแบตเบิดจ้ะ
เอาไปเทกันเลย
อ่ะเอาไปไหน นั่นได้ เห็น
กระตาน้อยว่ะเอากระสอบ
เอากระสอบมาแก่เอาดิ
กระสอบกระแตบ่ไหวแล้ว หมาคอยมันช่วยหา
เออ เดี๋ยวไปเอาอันไปเอาแบตก่อนเพื่อจะไปเก็บราชนีทับทิมสยาม แบตเบิด แบตหมดแบตหมด โอ้ไม่ทางออกแล้วมันไปออกทางไหนบ้าง ออกไม่ได้ มีทางไปแล้ว ฟ้าหกขนาด หกก็หกมักสลีกะโอเคนะ ตอนที่เขาปลูกหนะ ที่ว่ายังบ่ขึ้นนะ มันบ่ขึ้นหรอกเอามาแซมใส่แซมใส่แซมใส่อันนี้มันก็เลยทีก็เลยหนาแบบนี้ โอ้ หาทางไปก่อน เออออกบ่ได้เลยนี่หาออกทางไหน โอ้ ไปก่อน ไปเอาอันนั้นก่อนแบตแบตจะหมด แบตจะหมดแบตโอ้เหยียบเหยียบ รกมากรกมากรกรก เก็บสองมือเบิดดิแปลนคือเลยเนาะ เก็บสองมือก็แปลนคือได้การเลย ฮะ เก็บไปมือเนาะ
ทยอยออก
เออ อันนี้ก็ได้นะ
จะบ่แน่ใจจะตีเบิ่ง นี่ตัวนี้
ต้องใส่แว่น
หน่วยใหญ่ๆ
เพราะว่าบ่ได้ใส่แว่นสิไปเอาแว่นพร้อมนี่ มาฮอดมาโลดบ่ได้เอาแว่น มาฮอดพี่ยังคือสวนนะ อันนี้สิเห็นบ่อันนี้บ่
โอ้ ลูกนี้
ต้องใส่ขยาย แม่ขยายมันบ่เห็นใส่
นี่ตัวนี้ยังยังบ่แก่เลยตัวนี้เด้
ยังบ่แก่บ่
เห็นบ่ใหญ่ซื่อๆก็บ่แก่
นี่
ถ้าแก่มันสิมีจุดสีม่วงนำ
สีม่วง
ตัวนี้
จุดสีม่วงม่วง
เบิ่งลักษณะของเปลือกอยากเหลืองๆนี่ได้เลยนะ
นี่โอ้ เปลือกเหลืองๆ อืม
แต่ก็ยังบ่ปานใดจ้ะ บ่ปานใด
เอารถไปยังกี่แล้ว
บ่เป็นหยัง
คุณนั้นบ่มาบ่
คุณหนูอะ
อืม
เกรงใจคุณหนู
อืมเกรงใจคุณหนูนี่แม่ ดึงลงมาให้แล้วก็ดิ
นี่กินแล้ว
<laughs> ดึงให้เลยนะ
เชิญกินนะ
เชิญแล้วบ่
มองแม่มันหกหกมันเอาเลย
เออ
เดี๋ยวมันกิน
เออเป็นแสน
ตั้งต้นอันนี้ก็ขึ้นค่ะ
อืม
แบบนี้เอาแล้ว
อืม
กินน้ำใส เจอที่คุณกินก่อน
อืม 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 มันหงกันค่ะ มันหงไป
ยังมาเบิดแบบแบบ
ฮะ
แบบยังมาเบิด
ยังเมื่อกี้จะไม่เป็นอย่างนั้น แต่คือเบิร์ดยังบอกเบิร์ด นี่สิไปอันที่ได้จะสิไปเอามาอยู่สำรองไว้ เพราะว่าอัน
เปลือกเปลือกมันอยากเหลืองๆใช่ไหมนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเปลือกมันอยากลักษณะเหลือง
เพื่อจะสิแก่ๆฮะ
อืม
ลักษณะฮะ เก็บได้ฮะดิ
เหลือง
อืม เก็บได้ สำนี้ โอ้
ขนาดนี้เลยไอ้เป็น
ฮะฮะ
ยังบ่ปานเลยได้เป็นไหม
ยังบ่ปานใดเด้อบ่
อืม
ขนาดเปลือกแก่นะฮะ
อืม อันอันขนาดนี้มันยังบ่มีลายจุดแสดงว่ายังบ่
อืมเวลาจุดโอเคดิ ก็ก็ก็ไปแล้วต้นนี้ก็ไป
ใช่
นี่ นี่ ก็อันนั้นเครือนะเครืออย่างนะเครือมะถั่วนะ เทไปน้ำเลยเห็นเลยอ้าวมะถั่วเข้ามาห้องผี
มะถั่วได้หรอ เอ๊ะมะถั่วได้หลายบ่
บ่
อันมะถั่วทางนั้นมันมันเกิดเด้
นั่นไหน
ทางหูบ่มีค้างมันก็เกิด
เจ๊
มันมัน
แก่บ่
มันยังบ่แก่เกิดเลย
ฮะ ฮะ มันบ่แก่
มันไปข้างนอก บ่แก่
ข้างในบ่แก่ โอ้โอ้ ของเครือมะถั่วเลยได้บ้านี่ ล้มทับสันเลยเนาะ
มันบ่มีลาย
โอ้โอ้โอ้
ลายจุดม่วงนะ
ฮะ
มันบ่มีลายจุดม่วง
ลายเป็นม่วง
หมากใหญ่ค่ะมันบ่แก่
ลายเป็นหมอมันจังอันแก่ดิ เอาไปหนึ่งกะพอดีกินนะ แบบว่าบ่แก่แล้วก็บ่อ่อนนะ
ตัวนี้กับบอก
หึเป็นหยัง
บ่มีตัวนี้กับ
บ่ ลายจุดเหรอบ่
ไม่แก่ อีกมื้อหนึ่ง
หึ อีกมื้ออื่นบ่
เราหย่อนเอามา
ย้อนเอาเดี๋ยวเอาแต่หมากแก่มันเท่านั้น มื้ออื่นเอามาอีก จะได้เปลี่ยนไง สองมื้อสามมื้อพอได้นี่นะจังสิเบิด ถ้าแม่ว่าพาอยากได้ก็มาเอาให้ เอามาคั่วก็
เออ
ฮะ มาคั่วเหรออยู่ทางพีนะ
โพโล
อืม
มันต้องเอ็ดพ้นโพโลออกมา
อ่า
แบบนี้
นี่ถั่วถั่วฝักยาว ถั่วก็ยาวยาว
ข้างแก่
ฮะ อะไร ทางนี้บ่
เออมันสมบูรณ์
ทางนี้สมบูรณ์มันหรอแกทางนั้นมันจะอ้วอ้วบ่
มันมันที่ยัง
มันทีทางนั้น
เนี่ย
โอ้แก่แล้วรุ่นนี้
ก็บอถึงก็แก่นะพอดี
พอดีกินพอดีหนึ่ง
ใหญ่นะ
ค่ะขนาด
เต็มเอีย
เต็มเอียะๆดิพักใหญ่ได้ทางนี้พุ่นนะ พักใหญ่ๆ พักใหญ่ๆ พักใหญ่ๆพุ่นนะโอ้อันนั้นก็ใหญ่ขนาด ตาสะอ่อน
ใช่ค่ะ
ฮะ
มันเต็มค่ะ
เต็มเหรอจิ
ใส่ถุงมาก
เออ
ไม่บอกขาย ไม่ใช่ไปเท่นะ
เออ ได้ผักใหญ่ๆเลย ผักใหญ่ โอ้ตัวนี้เป็นการเหลืองแล้วตัวนี้เหลืองเหลืองละ เหลืองละ อ่าเหลืองแล้วอันนี้ กาบเหลืองเหลืองละ
บอกบอกว่า
ฮะ
ใครต้องการไปซื้ออยู่ตลาด
ต้องการใครต้องการที่อยู่ตลาดตามมาหุ้มพุ้น
ตลาดอะไร
ตลาดต้นคูณ ชานม ต้นคูณชานมสื่อร้านเท่านี้ ต้น
ตามสั่งเหรอ
อาหารตามสั่ง
โอ้เจ็บคอเลย
ขายชานม ต้นคูณชานม ยังได้แพ็คอันแต่หมักข้าวโพดนี่แหละติ ยังได้แพ็คเลย
ตอนเที่ยงเขาก็ทำจริงๆเนาะ
เออตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วคนกินตำหง
มีเศษงานมา โอ้สุดยอดเลยเกิน
ฮะ สุดยอดเลย
สุดยอดเหมือนไง
สะใจปะ
สะใจโก
สะใจกู
กินได้ได้กินสองคนอยู่หมานี่ กินบ่เบิดเลย
<laughs> หมากใหญ่ดิ
คิดว่าโอ้ยบ่เอาแล้วพากินกินบ่เบิดหัว
เออ
คนเฮานี่บ่ได้มีแนวดีเด้
เอาละ เออกินบะเบิดทางใหญ่ดิ
ท้องใหญ่กินบ่เบิด
อ่า
เหนียวซุปเปอร์เขาบอก
เหนียวซุปเปอร์
เหนียวซุปเปอร์
เหนียวอันข้าว่าเหนียวนิ่มนิ่มนะคักได้
อันนี้แหละ
นิ่มนิ่มเป็นบ่
อันเหนียวเหนียวแต่ว่ามันมันเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งคือ มันนุ่มแล้วก็
เออ
ใหญ่
เออ
รวมฮิตอย่างนี้เนี่ยว่าที่ว่าเพิ่นว่าดี
รวมฮิตอยู่นั่นนี่เลยเหนียวซุปเปอร์
เฮา
ทั้งใหญ่ทั้งเหนียวทั้งแซ่บ
เฮาเอ็ดแต่แนวที่ว่าสุดยอดแล้ว
เออ สุดยอดแล้วสิ ให้คนอันขึ้นฮอดว่าอ่ะคือปลูกอีแน่
เมล็ดพันธุ์
เออปลูกแบบนั้นแหละที่ซื้อนะปลูกแบบคนกินได้ค่ะโอเค
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้ง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว เออเต็มอีกแล้ว
อันนั้น ฮะอันนั้นดิ
ไปพอเถอะเนาะบัดนี้
ฮะได้จะกระสอบละ
ได้เต็มแล้วล่ะ
เต็มละไปแพ็กบ่วันนี้
ไปเอาราชินีทับทิมสยาม
ไปแพ็กบ่วันนี้
ราชินีทับทิมสยาม
เอาราชินีเหรอวันนี้
โอ้ย
โอ้ย
อ๋อตัวนี้สุดยอดเบิ่งดู
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
โอ้
โอ้ โอ
ใหญ่บอ้
ใหญ่บ่ติ
ใหญ่ขนาด ให้กระสอบอีกกันเด้อทับทิมสยามเอาจะกระสอบ
อืม
แล้วก็ลอง
ฮะ ทับทิมสยาม
อันนี้คู่หนึ่งกระทอกับอันกระสอบน้อย
เออ พอกระสอบน้อยอย่างเพชรดิ
กระสอบน้อย
ราชินีทับทิมสยามเอาคือตุ้มไว้อะนะ
ว่าเอาไว้เอ็นแนว
เตะ
เอาไว้เอ็นแนวหลายอยู่เด้เดี๋ยวยังบ่ได้ตุ้ม
โอ้ เตะ เออ ตุ้มไว้เนี่ย
หมูที่กิน
อ่าตุ้มไว้เนี่ยละ ฮะ
เออเอาเซรีเด้อเซรี
<laughs> เอาสลีได้ดิ
เรา เราถามเอาว่ามื้อนี้ได้จักบาทแล้วเราถาม
ว่า
อ่าไอ้ทองปานเราได้มื้อละห้าบาทแล้วยังอยู่ได้
เออ เออ
ก็แม่แล้วไอ้ทองปานบ่มีลูกว่ะ
เออ มันนี้จากบาทแล้ววะติ
อืม
อ่า ราชินีทับทิมสยาม
เอาราชินีมันก็ มันเป็นได้
ราชินีทับทิมสยาม
อันนี้ห่อไว้
ห่อไว้เอ็ดแนว
ที่จริงเงินแพงแค่เด้อนี่ <laughs> แต่ว่า
ฮะ แพงเลยติ
จะบอกอยากเอาออก
ที่จริงเขาจะขายพักละสามสิบบาท
สามสิบสี่สิบ
อ่า
นี่ค่ะเปิดเบิ่งกันเป็นจังไดอะ
เด็
เปิดให้ดูเลยค่ะนี่ค่ะ
แบต แบตจะหมดแล้วเธอ
นี่ค่ะ
ป้าแดงเนาะ
กำลังดีเลยค่ะ
กินให้เบิ่งดู
<laughs> กินเลยเหรอ
กินเลย
หนึ่งเหรอบางหนึ่งอันนี้มันพันกินดิบนะคะ
ทานกินดิบได้
หักเลยอ่ะ
อืมเนี่ยเอ
อืม้
ย
อืมสวยมากเลย อันนี้อันนี้นี้ก็อันนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะอันนี้อ่ะเก็บไว้
อ่า เก็บไว้
ถ้ามันเยอะเราก็ตากแห้งถ้าไม่เยอะเราก็เอาไปต้มเลย
อืม
ต้มน้ำมันจะออกสีม่วงๆ ออกสีเนี่ยออกสีมันนี่แหละ แล้วก็
อืม
มันเอาเราไปต้มแบบเป็นน้ำชาได้เลย
น้ำชา
อันนี้ก็มีประโยชน์ถ้ามีวัวก็ให้วัวเราก็ต้มกินได้เหมือนกันเป็นยาทุกอย่างเลย
หอม อืม
คือทุกอย่างมาผิดเดี๋ยวเด้อเขาใส่ถุงเสือไว้กัน
ทุกอย่างบ่หิ ทุกอย่างไม่ทิ้งกินได้
<laughs> มันเป็นยาค่ะอันนี้มันเป็นยา
บำรุงสุขภาพดิ
สรรพคุณมันนี่ ถ้าว้าวมือนี้เช้านี้ส่งบทจบให้
บ่จบ
เข้าไปดูใน Google เลยว่า
มันมีประโยชน์แบบไหน
ประโยชน์ของเออราชินีทับทิมสยามมีอะไรแน่
อืม
หนึ่งคือต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละ
อ้าว อืม
เดี๋ยวจะลองกินเบิ่งมือกับภาษามันนะ
อ่ากินเลย
จะมาเป็นอย่างดอก
ชิมเลย
เพราะมัน ติดดินอยู่
อ้าวชิมชิมให้เบิ่ง เรามันติดดินอยู่แล้ว
อืม
เป็นอะไร
หวานกรอบอร่อย
หวานกรอบ อร่อย ดี ได้กินแล้วค่ะได้ชิมแล้วค่ะสองเดือน
อืมอร่อยอร่อย เคยดูแต่ใน YouTube โอ้ย
เพิ่นว่าว่าหกสิบห้ามื้อแม่นอีหลี
เมื่อไหร่
ทับทิมสยามหกสิบห้าวัน
ใช่
เออตรงขนาดเลย
แม่ อืม
เออหกสิบห้าวันได้กินว่าซั่น
อืม วันนี้วันที่หกสิบหกเนาะ
อืม
แต่กว่าจะเราได้ได้ปลูกตรงนี้เนาะมันก็เป็นหกสิบห้าคือคนมา
อืม เออเออ ได้การโอเค
อืม สุดยอดสุดยอด
นับมือได้เลยวันนี้ถ้าแม่นไผอยากได้จากสั่งกะสั่งล่วงหน้าสองเดือน
<laughs>
ส่งแพ็คถึงที่
เดี๋ยวเราจะมี
มีออเดอร์
มีนโยบายปลูกอีกรอบอยู่
<laughs> ปลูกอีก
นโยบายค่ะ
ปลูกอีกรอบนี่
อืม
สองเดือนได้กินสองเดือนได้กิน
อันนี้หักได้เลย
กินเพื่อบำรุงผิวบำรุงสุขภาพ
นี่ค่ะเราขายลูกละสิบบาทเอง
สิบบาทถูกเลยค่ะ ครั้งแรกปลูกครั้งแรกนี่ให้กินแน่นะ ให้ให้ซอยซอยเรือกันแบบแบ่งปันกันแน่ให้กินแบบฟักถือนะ
อืม เราปลูกตั้งแต่เมษาเนาะพฤษภา
อืม
หน้าแล้งๆอ่ะไม่มีใครทำหรอกมีที่นี่ทีเดียวแล้วตอนนี้ก็ไม่มีข้าวโพดที่ไหนออก
เออ มี <laughs> ที่นี่ที่เดียวที่ตากแดด
ที่ตากแดดแม่ๆหน้าขาวๆอย่างเงี้ย
<laughs> ตากแดดหนาขาว <laughs> ปลูกข้าวโพดดิ
เนี่ย ตัวนี้ก็โอเคเลยเนี่ยโอเคไปเลย
ใส่ใส่ใส่
เนี่ยโอเคไปเลยหกสิบห้าวันเก็บเลย
หกสิบห้าวันเก็บได้นับมือเลย
อืม
เพราะเพิ่นว่าหกสิบห้าวันเนาะ
เนี่ยโอเคนะ
เออเอาเลย อืม
อันนี้เราจะไม่เก็บเยอะหรอก
เก็บพอ ประมาณ
กระสอบเดียว
กระสอบเดียวสิเอากระสอบเดียว โอ้ข้าวโพดหวานราชินีทับทิมสยาม ได้กินแล้วค่ะหกสิบห้าวันนะคะ ทั้งเก็บทั้งกินพอดี กินดิบก็ได้เนาะ ได้การนะ ถ้าเราก็หาแนวมาปลูกอันแบบอันพิสดารนะติ
แปลกๆนะ
เออ เอามักสลีกินดิบมีบ่พอละมันบ่ยืงท้องบ่พอละ
นี่ตัวเนี้ย
โอ้
มันสิบแล้วได้มั้ย
บ่แล้วเลยติทั้งกินทั้งเอ็นนี่สิบ่แล้วเลยติ
มันอยู่ในป่า มันก็เลยบางงาน
อยู่ในป่าเพราะว่าอันโลกหญ้าบ่ได้ โลกหญ้าได้เนี่ยโอ้ย มันอยู่ในป่าขนาดอยู่ในป่าได้นี่
เอาหุ่นไม่ทัน
เอาหุ่นไม่ทันติ หุ่นหุ่นมันไปกับหญ้าหมดแล้วติ ลกหุ่นบ่ได้ มีแต่อันหญ้าบ่มีค่ะต้นข้าวโพด <laughs> บ่คือโซนนั้นนะโซนนั้น <laughs> มีแต่ข้าวโพดโซน
ต้นทางนี้บ่มีน้ำนะ
<laughs> ทางนี้นู่นขาดน้ำ
น้ำก็บ่มี
<laughs> ขาดน้ำติ
ลูกเมียน้อย
ขาดแคลน
ลูกเมียน้อย
<laughs> โอ้น่ะลุงเมียน้อยขาดน้ำ
เขาบ่ต่อนะ
ขาดแคลน ทางนั้นเอาไปทางนั้นดิท่อใหญ่ติ ทางนี้ขาดแคลนบ่ เออ นั่นแหละเตะแล้วบ่ คุณนะทับทิมสยามแต่ ทีเดียวข้าวโพด ราชนีทับทิมสยามบางนี้ผู้อันผู้เก็บไปทั้งกินทั้งเก็บเลยค่ะ กินดิบได้ค่ะ เพราะว่าหั่นอยู่ได้สามมื้อ ถ้าเกินสามมื้อแล้วก็ให้ให้ให้หนึ่ง ถ้าต้มหรือบ่ได้ต้มน้ำแดงมันจะออกเพราะว่าจะเอาน้ำแดงน่ะไปทำน้ำชากาแฟก็ได้
มันจะเป็นเนี่ย
เออ
เป็นสีม่วงเลย
สีม่วง เวลาเอาใส่น้ำมะนาวจะเป็นสีม่วงเลยค่ะ
เต็มอีกแล้ว
เต็มอีกแล้วติ เก็บข้าวโพด สาลี ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวคนคนคนไทยก็อยากกินคือกันนะ
ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้าคนถ่ายก็อยากซิมแล้วค่ะข้าวโพด ข้าวโพดหวานแดงค่ะอยากซิมแล้วค่ะคนถ่ายกัน เดี๋ยวหาชิมกันค่ะ ชิมในสวนเลยนะคะไม่ต้องต้มค่ะไม่ต้องนึ่งค่ะชิมเลยค่ะ เอาพักไหนเนาะบัดนี้ หาเลาะชิมกันค่ะ จะชิมเผื่อนะคะ